จะต้องมีคนทำการส่งออกแทนรัฐ อันนั้นก็ต้องเป็นการจัดการนะฮะแต่ว่าแรงกดดันจำนวนที่มีอยู่เนี่ยมันยังไงก็ต้องส่งออกนะผมว่าปีนี้ก็จำนวนอาจจะไม่ลดลง แต่ว่ากลไกการค้าเปลี่ยนไป อันนั้นก็เรื่องของข้าวนะในการส่งออก ซึ่งจะไปทำการแข่งขันยังไงก็แล้วแต่ พ่อค้าเองเนี่ยคงไม่ขายขาดทุนแน่ แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องขายขาดทุนจากต้นทุนที่ซื้อมา ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่อย่าขาดทุนจนกระทั่งว่ามันต่ำกว่าตลาดนะซึ่ง จะกลายเป็นถูกดูว่ามันเป็นการอุดหนุนการส่งออก ซึ่งนั้นผิดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องระวังฮะก็พูดรวมๆก็คือรัฐบาลส่วนที่เขาถือไว้ก็คงขาดทุนน่ะก็คงต้องส่งออกไป อันนี้จำนวนก็คงไม่ลด ราคาอาจจะไม่ลดแต่วิธีการเนี่ยก็คงเปลี่ยนไปอย่างที่ว่าเนี่ยสำหรับในประเทศไทยเนี่ยถ้าหากว่าราคาสินค้าเกษตรมันสูงโดยเฉลี่ยจากสาเหตุที่เมื่อกี้ ผู้บริโภคก็ถูกกระทบแน่นอนอย่างวันนี้ก็ถูกกระทบแล้วใช่ไหมมากหรือน้อยนี่ก็ต้องมีบ้าง แต่นี้ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยวิธีทำของรัฐวันนี้เราก็เห็นชัดเจนก็คือก็ธงฟ้า ขอให้ตรึงราคาทำร้านถูกใจ ก็ทำนะครับแต่ผม มีข้อเสนอหนึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะลองเอาไปใช้ดูได้เนี่ย ก็คือ รัฐบาลเนี่ยไปตกลงกับผู้ผลิตอย่างข้าวเป็นต้นน่ะ ว่าให้ผลิตสินค้าชุดหนึ่งคุณภาพเหมือนกับท้องตลาดทั่วไปที่คุณทำแต่ว่าให้ขายถูกกว่าที่คุณขายอยู่เนี่ยสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่รัฐบาลจะอุดหนุน อย่างไรต่อผู้บริโภคคือซ้ายมือเนี่ยรัฐบาลอุดหนุนให้เกษตรเนี่ยได้รับราคาที่สูงขึ้นขวามือก็ต้องอุดหนุนตรงให้ผู้บริโภคที่ไม่มีรายได้สูงพอนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อตกลงกันได้แล้วเนี่ยยกตัวอย่างเอาข้าวความจริงเขาสามารถเลือกสินค้าผู้ บริโภคอุปโภคได้ ยี่สิบถึงสามสิบ รายการให้เลือกกันมาเลย เสร็จแล้วก็มีสัญญากันว่าต้องถูกกว่าราคาตลาดสมมุติอย่างนี้นะครับ สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วขายคู่กันเลยฮะให้เขาจัดการให้เสร็จ ไปคุยกับเขาอย่างนั้นสิครับแล้วก็ที่เหลือเท่าไหร่นี่รัฐบาลจ่ายตังค์ไปเลยเพราะนั้นมันก็ง่ายไม่ต้องไปเปิดร้านไม่ต้องไปทำธงฟ้าทำอยากทำก็ยังทำได้นะ ก็ทำเรื่องง่ายๆนี่มันง่ายขึ้นนะอย่าไปทำเรื่องง่ายมันยากเวลาเนี้ยรัฐบาลทำเรื่องง่ายมันยากไงมันก็เลยปวดหัวแล้วเรามาคุยกันทุกสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ถ้าทำอย่างที่ว่าเนี่ยทำทั้งปีทั้งชาติเลยทำไปตลอดชีวิตก็ยังทำได้ แล้วจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าของผู้ผลิตโดยทั่วไปจะต้องไม่ต้องไปกดราคาเขาอีกปล่อยให้เขาลอยไปตามตลาดเลยครับแต่ไอ้คู่แฝดตัวเนี้ยก็จะลอยตามไปด้วยแต่ถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาผมคิดว่าเรื่องนี้รัฐบาลเอาเงินออกมาสักไม่กี่หมื่นล้านเราก็สบายใจทำง่ายๆแล้วก็ทำไปเลยผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า
แสดงว่าให้เอางบไปอุดหนุนในส่วนของประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รายการที่จำเป็นใช่ไหมครับ
ใช่ ก็อุดหนุนตรงกับผู้บริโภคเลยครับแล้วก็ถามว่าเอ้ยผู้บริโภคอาจจะไปกักตุนอันนั้นคุณก็ไปดูอีกทีซึ่งไม่ยากยากอะไรเลยอย่างวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะกักตุนมันก็กักตุนได้อยู่แล้วก็ให้ผู้บริโภคดูว่าคนไหนอย่างสมมติแม่ค้าเนี่ยเอาข้าวไป ทำเป็นอาหารจานด่วนให้เรากินใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ไปซื้อแมคโครซื้ออะไรเนี่ยซื้อทีละเยอะๆก็ถ้าหากว่าราคาข้าวมันถูกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากท้องตลาดไอ้จานด่วนมันจะไปแพงได้ยังไงครับ นะฮะเนี่ยยกตัวอย่างจากต้นทุนตรงนั้นก็น่าจะทำอะไรได้ก็เพียงแต่รัฐบาลอาจจะทำตรงนี้เพิ่มเป็นการอุดหนุนผู้บริโภคโดยตรงผมใช้คำพูดว่าอย่างนั้นซึ่งอันนั้นน่าจะทำได้ดีกว่าแล้วก็ไม่มีแรงกดดันให้กับผู้ผลิตทั่วทั่วไปเขาจะขึ้นราคาไงก็ตามตลาดก็ขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นมันจะจัดสองตลาดคู่กันไปได้นะฮะกลไกตลาดก็เดินขณะเดียวกันไอ้ตัวอุดหนุนช่วยเหลือก็จะเดินไปได้ด้วยกัน
แล้วสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำก็ไปกว่าราคาตลาด
นะ ถ้าไม่จูงใจพอไม่ถูกพอคุณก็ลดให้มันเยอะๆเราสูญเสียอย่างอื่นเยอะแยะทำไม อุดหนุนตรงนี้ทำไม่ได้ครับ
อย่างอย่างที่คุณคุณพรศิลป์เคยบอกว่าให้ใช้คูปองให้กับประชาชนใช่ไหมคะนโยบายที่
คูปองก็เหมือนกันอยู่ที่คุณจะอุดหนุนเท่าไหร่ในตัวคูปองนั้นคูปองนี้ราคาเท่าไหร่
คือใช้ได้
สามพัน ห้าพัน เอ่อซึ่งแล้วก็เอาไปไปลดก็เหมือนกันใช่ไหมฮะก็แล้วแต่สินค้าตัวนั้นนะแต่ว่า มันก็มีขั้นตอนเยอะ เอ่อถ้าหากว่าเราทำแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีขั้นตอนอะไรการจัดการบริษัทก็ทำให้คุณทกเอ่อทำได้หมดเก็บตังค์คือไม่สูญเสียไม่เสียหายอะไรเลยเพียงแต่
แบรนด์ต้องเป็นแบรนด์ของรัฐบาล
แบรนด์รัฐบาลแน่นอนแต่ว่าคุณภาพมาตรฐานต้องเหมือนกันนะครับ
ก็คือให้ให้เอกชนผลิต
แล้วก็ทำให้ถูกลงแพคเกจจิ้งอาจจะถูกๆหน่อยไม่ต้องสวยงามอะไรมาก
มองว่าน่าจะคัดประมาณกี่รายการครับที่จำเป็น
ถ้าผมคิดว่าวันนี้สักยี่สิบก็น่าจะโอเคได้นะน้ำมันพืชยาสีฟัน ยาใช้อะไรทุกวันนะครับผงซักฟอก ข้าว น้ำมันอะไรที่เราใช้ทุกวันนะฮะมันได้ไข่ ทำได้หมดนะฮะ
ได้มีการหารือกับผู้ผลิตหรือยังอะคะว่าพร้อมที่จะทำหรือเปล่า
ไม่ได้ยินว่าหานี่ข้อเสนอของผม
ข้อเสนอยังไม่ได้คุยกันกับผู้ผลิต
รัฐบาลต้องไปคุยอ่ะนี่คือข้อเสนอให้รัฐบาลไปคิด แล้วถ้ารัฐบาลเห็นด้วยก็ไปคุยมันไม่น่ายาก
คุณพรศิลป์
ไปคุยกับ Modern Trade ก็ได้ไม่จำเป็นต้องคุยกับผู้ผลิตเลยไปคุยกับ Modern Trade เลยบอกว่าคุณไปซื้อมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็ลดเอาเงินอุดหนุนคืนคุณไป แล้ววันหนึ่งสิ้นเดือนก็มาคิดราคาบัญชีกันทีและไอ้พวก Modern Trade นี่มันกระจายไปทั่วประเทศทีเดียวจบเลยแล้วเปิดร้านเมื่อไหร่จะเปิดครบทั่วประเทศ
ร้านทุกวันนี้มันพอไหมคะถ้าจะทำแบบนี้จริงๆแบบไม่หมายถึงว่าทั้งของธงฟ้าทั้งร้านถูกใจหรืออะไรหรือ
ร้าน Modern Trade ทั่วประเทศ
ใช่
ต้องรวมของเอกชนเข้าไปด้วยถึงจะพอ
ผม ถ้าหากว่ารวมอันนี้เข้าไปด้วยก็ ก็น่าจะได้เยอะมากแหละ
คุณพรศิลป์มองมาตรการต่างๆที่รัฐบาลออกมาเป็นมาตรการพิเศษอย่างล่าสุดก็คือแท็กซี่อย่างเงี้ยค่ะมองเป็นไงบ้างคะโอเคไหมหรือว่าต้องเอามาตรการอื่นมาช่วย
แท็กซี่ที่ไม่ขึ้นไอ้นั่นใช่ไหม
ใช่วิ่งสู้ฟัดอะค่ะ
คือมันก็เกี่ยวโยงกับน้ำมันนะฮะคือเรื่องนี้น้ำ รัฐบาลก็ช่วยเหลืออยู่แล้วเรื่องราคาน้ำมันที่พยายามไม่ให้มันขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ว่าชั่วคราวอ่ะ คือระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าต้องค่อยๆค่อยๆปรับนี่ก็พูดกันเยอะแล้วแต่ว่ามันไม่มีคล้ายๆสูตรสำเร็จที่จะปรับให้มันเป็นไปตามกลไกตลาด ทีนี้ถ้าหากว่าตอนนี้สามารถที่จะดึงน้ำมันหมายมันขึ้นไปมากเนี่ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่คงไม่นานแต่ผมดูว่าตลาดโลกน้ำมันจะไม่ขึ้นมากนะครับ วันนี้ก็ลงมาติดต่อกันหลายวันแล้วก็ทั้งปีเนี่ยคิดว่าอยู่ในประมาณร้อยเหรียญไม่เกินร้อยสิบเพราะฉะนั้นการแบกต้นทุนราคาน้ำมันอาจจะไม่มากเหมือนกับที่ผ่านมาเพราะตรงนี้น่าจะสบายใจได้อันนี้เป็นการมองของผมเองนะ ในปีนี้ทั้งปีก็คงทั้งปีหน้าด้วยก็คงจะไม่อยู่ในระดับร้อยร้อยสิบเท่านั้นเอง
พี่พรศิลป์คะถ้าสมมติว่าเราทำแบบนี้แล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลไม่จำเป็นต้องเสนอมาตรการข้าวแกง ควบคุมราคาเข้าครม.อีก
ก็เพียงแต่มาดูดูเท่านั้นเองอ่ะเพราะว่าถ้าหากว่าเราทำตรงนี้ถูกลงอ่ะมันเพิ่ม ศักยภาพของเงินของคนจนได้มากขึ้นใช่ไหมเงินมันก็จะเหลือเยอะขึ้นอ่ะ วันนี้มันเหมือนกับรัฐบาลโปลิสจับขโมยฮะอะไรขึ้นก็มา เจรจาทีอะไรเจรจาทีแต่เราทำให้มันเป็นแพ็กเกจทำให้มันเป็น โครงการชัดเจนเนี่ยผมว่ามันก็ทำทีเดียวแล้วก็ทำตลอดไปอย่าเลิกทำอะอย่างเงี้ย
ขอถามเรื่องเมื่อกี้ห้างแฟนเดียวนิดนึงค่ะ คือเรา มีแนวโน้มไหมคะว่าเราจะเข้าเป็นแบ็คลิสต์หรือว่าตอนนี้เราเป็น grey อยู่
เรามีแนวโน้มแน่นอนถ้ากฎหมายไม่ออกมาทันกุมภาปีหน้าใช่ไหมถ้าจำได้หรือ
กุมภาค่ะ
กุมภาใช่ไหม ตอนนี้เราก็มีโอกาสที่จะเป็นอยู่แล้วเพราะว่าเขาจัดเราอยู่ในประเภทนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราละเลยนะผมก็พูดตรงๆอย่างนี้มันสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นสมาชิกทั้งสองระดับเลยระดับ จี เจ็ด แล้วก็ระดับอาเซียนเนี่ยเอเชียเราก็ไม่ได้ไปปฏิบัติให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำวันนี้ก็ต้องรีบไปเพิ่มความเข้มงวดกฎหมายกฎหมายที่ฟอกเงินกับกฎหมายที่เกี่ยวเงินที่สามารถไปอุดหนุนการก่อการร้ายเนี่ยเรามีอยู่แล้วแต่ว่าเราเพิ่มอีกนิดหน่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าเขาก็เร่งอยู่แล้วนะฮะปปงก็ต้องคือยังไงต้องให้เสร็จให้เร็วอ่ะแต่ว่า แรงกระตุ้นเนี่ยที่ผ่านมามันน้อยมากจนกระทั่งเราเดือดร้อนแล้ว นี่ไม่ไม่ได้เลยต้องรีบทำอ่ะ
ผลกระทบตอนนี้ที่ผ่านมาสามเดือนมันเป็นยังไงบ้างกับผู้ประกอบการ
มันเริ่มมีเสียงมาบ้างแต่ว่าเรายังหาตัวตนไม่ได้ชัดเจนว่าโดนหรือยังนะแต่คิดว่ายังไม่โดนเริ่มมีการสอบถามว่าเงินมาจากไหนมีการส่งเอกสารเริ่มจะถามบ้างแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่ถึงขนาดนั้นน่ะตอนนี้ถ้าหากว่าเรามีสัญญาณออกไปว่าเราจะแก้กฎหมายนี้เร็วก็นี่ก็จะไม่มีปัญหา
มันมันมันจะมีผลกับพวกการทำธุรกรรมทางการเงินและต้นทุนของเอกชนไหมคะถ้าสมมติว่าในความยืดเยื้อต่อไป
มาก มากก็เหมือนกับว่าสมัยก่อนที่ใหม่ๆอเมริกันที่โดนระเบิด World Trade Center ใช่ไหมเวลาเราส่งของออกไปเนี่ยเราต้องตรวจสอบไปสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ตรวจสอบเยอะแยะเอกสารเยอะไปหมดเลยและไอ้ต้นทุนพวกนี้บางทีมันเกิดข้างเคียงด้วยนะไอ้บริษัทเรือเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับการส่งออกตัวเองก็ต้องส่งเงินออกนอกนะครับบริษัทเรือเนี่ยเพราะฉะนั้นบริษัทเรือถ้าเกิดวันนี้ มีปัญหาการส่งเงินออกไปให้กับบริษัทแม่ในต่างประเทศนะ ทุกครั้งเลยบริษัทเรือก็จะเก็บไอ้ค่าไอ้เสียเวลาเนี่ยมากับไอ้ผู้ส่งออกทุกทีอันเนี้ยมันเป็นนิสัยบริษัทเรือ
ถ้าสมมติว่าในปี
แล้วเวลาผลักภาระมาให้เรา
ถ้าสมมติว่าในปีหน้ามันยังไม่เสร็จหรือเรียบร้อยดีต้นทุนของผู้ประกอบการเรื่องของการส่งออกหรือการทำธุรกรรมทางการเงินอะไรเงี้ยมันจะมี มันจะมีสักเพิ่มขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
มันมีสองระดับฮะต้นทุนก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นวันนี้ที่เรามีความห่วงก็คืองานที่จะต้องเพิ่มขึ้น อันนั้นก็คงอาจจะไม่ถึงกับมากมายอะไรแต่ว่าอาจจะสัก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าต้นทุนของที่ผมกลัวคือบริษัทเรือเนี่ยมันจะมาขึ้นค่าระวางเลย ด้วยสาเหตุว่าเขาเนี่ยส่งเงินออกไปให้บริษัทแม่เนี่ยไม่ได้หรือช้าต้องทำเอกสารเพิ่มเติมจากไอ้กฎระเบียบใหม่อันเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยผมยังไม่รู้เท่าไหร่บางทีมันขึ้นเนี่ยห้าสิบเหรียญหกสิบเหรียญต่อ บี แอล หนึ่งใบแบบเนี้ยนี่มหาศาลนะฮะ บางทีเรือตู้หนึ่งก็ บี แอล ใบหนึ่งบางคนส่งเป็นพันตู้อย่าเป็นพันพันเหรียญเลยอันนี้มันก็จะเป็นผลกระทบที่ข้างเคียงนะ
เราเป็นห่วงไหมคะว่ารัฐบาลเขาจะไม่ไม่ ไม่ให้ความสำคัญตรงนี้แล้วเรา จะดูแล
เอ่อเรามาถึงวันนี้แล้วเนี่ยเราดูว่าท่าทางรัฐบาลคงเอาจริงแล้วก็คงไม่ห่วงแล้วฮะก็สบายใจขึ้นนะแต่ว่าต้องดูต่อไปนะว่าสภาเขาจะร่วมมือเปล่ามันต้องไปผ่านกฎหมายนะเพราะฉะนั้นสภาผู้แทนนี่ก็คงจะต้องร่วมมือนะรัฐบาลก็ต้องรีบออกกฎหมายและนำสู่สภาไล่ผ่านสามวาระให้เสร็จภายในเดือนกุมภา ก็เป็นกฎหมายที่ อาจจะไม่เคยมีประวัติศาสตร์มาก่อนนะเร็วที่สุดในโลกเลยเนี่ยกฎหมายอย่างเงี้ย คือตั้งแต่ช้ามาเป็นปีผมก็เร่งทันฮะผมมีความเชื่อว่าอย่างนั้น
ครับแล้วเรื่องกรณีของกรีซนะครับตอนนี้ที่ยังไม่สมมติว่าตั้งรัฐบาลจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย
ผมว่าน้อยมากน้อยมากคือกรีกถ้าเขาต้องออกไปก็เขาอยากจะจัดการเศรษฐกิจของเขาเองใช่ไหมไม่ถูกบังคับเนี่ย กับเราที่ผมว่าน้อยมากผมไม่มีปัญหาแม้กระทั่งฝรั่งเศสเองผมก็คิดว่าถ้าหาก จะต้องมีปัญหากับเยอรมันเนี่ยการใช้เปลี่ยนนโยบายอะไรแบบนี้นะ ผมก็ยังดูว่ากลับดีกว่าเราด้วยซ้ำไปถ้ามีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประเทศเขาเนี่ยไม่รัดเข็มขัดอะไรกลับดีกว่าเราแต่ผมก็คิดว่าการเมืองเป็นอย่างนี้ฮะนักการเมืองพอเวลาพูดอย่างก็ทำจริงๆก็อีกอย่าง
แต่ว่า